ตู้แบบนี้เขาเรียกว่าตู้เพลงนะครับแต่วันนี้อยากจะถามว่า คุณจะต้องมีอายุสักเท่าไหร่ล่ะครับ ถึงจะทันได้เห็นว่าในสมัยก่อนเขามีตู้เพลงแบบนี้ล่ะครับ ไว้บริการผู้คนที่อยากฟังเพลงนะครับ นี่เป็นตู้เพลงที่ใช้เงินหยอดนะครับสมัยก่อน สมัยผมเด็กๆนั้นเพลงละหนึ่งบาทนะครับ ตู้เพลงนั้นมีทั่วเมืองไทยนะครับ แม้กระทั่งยอดรักสลักใจก็ยังต้องร้องเพลงไอ้หนุ่มตู้เพลงแต่ว่าเพลงที่ยอดรักร้องนั้นจะบอกว่าตัวเองนั้นจีบสาวไม่เก่งครับ ต้องคอยแลกเหรียญบาทเอาไว้หยอดตู้เพลงเพื่อ ใช้เพลงนั่นแหละครับจีบสาว แต่ว่าวันนี้ที่จะให้ดูในคลิปต่างๆเหล่านี้นั้น ตู้เพลงที่เห็นในหนัง โดยเฉพาะหนังไทยนะครับ จะเป็น ตู้ที่ทำให้เกิดเรื่องราวเกิดฉากคิวบู๊นะครับเกิดเรื่องก่อความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้คนที่อยู่โดยทั่วไปนะครับ สังเกตดูไหมครับอย่างในฉากนี้นะครับคุณศักดิ์รอดรินนะครับที่อยู่หน้าตู้เพลงนะครับ หยอดเพลงนะครับ แล้วก็ เต้นด้วยร้องด้วยนี่คุณรจิตนะครับที่เป็นเจ้าของร้านนะครับ นี่มาจากหนังเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น ภาพจริงเรียกว่าชีวิตจริง นี่นางเอกครับคุณแววดีหวานงามนะครับ ก็เป็นชีวิตจริงของผู้คนที่ อยู่ใน บริเวณที่มีตู้เพลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตาม ร้านค้านะครับซึ่ง เรียกว่าไม่เลือกชั้นวรรณะนะครับร้านค้าทั่วไปร้านตามสลัม ชุมชนแออัดนะครับหรือว่าร้านตามภัตตาคารใหญ่ๆก็มีตู้เพลงให้หยอดนะครับผู้คนที่ฟังเพลงนั้นก็จะหลากหลายนะครับ แต่ว่าที่เราเห็นในหนังทั้งหมด ส่วนใหญ่มักจะมีตู้เพลงแล้วก็จะเป็นสถานที่ที่จะต้อง ให้วัยรุ่นนะครับวัยกวนแบบนี้แหละครับ ต้องมาต่อยมาตีกันนะครับ นี่เป็นหนังเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูหนังที่อยู่ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ สภาพบ้านเมืองในกรุงเทพนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด มีตู้เพลงอยู่นะครับด้านหลังจะเป็นโรงหนังนะครับ นี่วัยรุ่นวัยกวนทั้งหลายนะครับ ก็จะใช้ตู้เพลงแบบนี้แหละครับ เวลาจะใช้ก็เดินไปที่ตู้นะครับหยิบเหรียญ หนึ่งบาทอยู่ตามต่างจังหวัดแล้วนะครับ นี่แหละครับถ้าเป็นสภาพตู้เพลงในต่างจังหวัดก็จะอยู่ในร้านค้าร้านขายของชำนะครับร้านขายกาแฟร้านขายข้าวนะครับ ก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ เข้ามาใช้บริการนะครับแล้วก็จะต้อง เรียกว่าเปิดเพลงหยอดเพลงนั่นแหละครับตู้เพลงที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็น กับแกล้มนะครับเวลา ที่จะกินอะไรนะครับ นี่ครับ จะหยอดเพลงแล้วนะครับกวนเจ้าของร้านนะครับ นี่ครับหนึ่งบาทหยอดลงไปนะครับแล้วก็กดปุ่มสองปุ่มนะครับ แล้วก็ จะได้ฟังเพลงที่ตัวเองเลือกนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงสากลนะครับที่ บรรดาวัยรุ่น วัยรุ่นใหญ่ รุ่นเล็กทั้งหลายเขาเลือกนะครับและภาพนี้ก็มาจากหนังเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเป็นหนังของคุณพรไพโรจน์เรื่อง ลาบเลือดนะครับซึ่งใช้สถานที่จริง ของร้านค้านะครับซึ่ง น่าจะอยู่ในบริเวณคิวรถนะครับ แล้วก็เป็นตู้เพลงจริงๆที่ใช้กันอยู่จริง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับนี่พระเอกครับสมบัติเมธานีครับมาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่จะดูช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเสียงเพลงจากตู้เพลงนั้น ดังอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ สมบัติก็จะกวนๆนะครับตามเสียงเพลงนะครับเพื่อที่จะ เรียกว่า กวนประสาทวัยรุ่นกลุ่มนี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีคิวชกต่อยกันก็เรียกว่าทั้งเสียงเพลงนะครับลีลาการกวนแต่ละคนนะครับก็ทำให้เกิดเรื่องราวขึ้นเป็นการชกต่อยกัน และนี่ก็เป็นครั้งที่สองนะครับที่ สมบัตินั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้านที่มีตู้เพลงเหมือนเดิมนะครับของ คุณคนนี้เขาชื่อว่าคุณโป๋เป่าปีนะครับ ก็มามีเรื่องอีกแล้วครับ ที่ร้านนี้แหละครับมีเรื่องกันเป็นประจำยิงเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครั้งที่สามครับก็มาที่ร้านเดิมอีกนี่แหละครับ ทีนี้ก็จะมามีเรื่องกันนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตู้เพลงนั้นจะอยู่ในร้านแบบนี้แหละครับ ท่านลองนับอายุตัวเองนะครับว่าท่านเกิดมาท่านเคยเห็นไหมครับตู้เพลงนะครับ แล้วก็ มันเริ่มเสื่อมความนิยมลง เมื่อไหร่นะครับ ตู้เพลงกับ รำวงนะครับไม่รู้อันไหนหมดก่อนนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนนั้นมาคู่ๆกันนะครับ มีตู้เพลงให้หยอดมีรำวงที่เขาเป่านกหวีดนะครับไม่ใช่รำวงย้อนยุคอย่าง ปัจจุบันนะครับเป็นรำวงจริงๆในสมัยก่อนนี่หัวหน้าผู้ร้ายครับคุณ ลือชานะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการชกต่อยกันในร้านที่มีตู้เพลงนะครับของคุณ สมบัติกับคุณมานพชกต่อยกันนะครับนี่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ผมเห็นตู้เพลงกับหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ทำไมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นยังมีตู้เพลงอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นสภาพชีวิตจริงนี่แหละครับตู้เพลง ที่อยู่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ เปิดเพลงนะครับคนงานอีสาน ก็เปิดเพลงอีสานนะครับ พอเพลงจบ เห็นไหมครับเวลาเปิดเพลงก็จะต้อง เรียกว่าดิ้นกันในโต๊ะนะครับตบมือร้องรำทำเพลงนะครับในร้านเล็กๆนะครับแถวๆโรงงานนะครับ พอจบเพลงก็จะไปหยอดเพลงอีกนะครับไปแล้วครับเมาด้วยครับนี่ครับหยอดเพลง เพลงละหนึ่งบาทนะครับ หยอดจิ้ง แล้วกดเพลงอีก ก็เป็นวัยรุ่นเจ้าถิ่นนะครับที่ดูพอหยอดแล้วก็เต้นนะครับ ก็ถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นนั้น แซวนะครับเรียกว่าไอ้เสี่ยวนะครับ เปิดเพลงอีสานนะครับลูกทุ่งอีสาน หมอลำนะครับ คนชอบก็หยอดเพลงเดิมนะครับคนที่ไม่ชอบก็รำคาญนะครับ นี่ครับมีเรื่องกันแล้วนะครับ ถูกด่าว่าไอ้เสี่ยวครับ ตาครับ แล้วก็มีเรื่องกันนะครับ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ร้านค้า เลิกใช้ตู้เพลงเพราะว่าตู้เพลงนั้นก็เป็น เรียกว่าเป็นเหตุอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้วัยรุ่นมาชกต่อยมาตีกันในร้านนะครับก็เลยอาจจะต้อง เงียบๆไปนะครับแล้วก็พัฒนาการของวิทยุเทปนะครับ หลายคนมีวิทยุเทปกระเป๋าหิ้วอยู่ที่บ้านนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องไปหยอด ฟังเพลงนะครับซื้อตลับเพลงมาฟังนะครับ ก็ฟังเพลงที่บ้านได้นะครับไม่ต้องไปฟังที่ร้านนะครับ ตู้เพลงก็เลยต้องค่อยๆเสื่อมความนิยมลงครับ